สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ไม่ FC เก่าด้วยนอกจากกะมาพบกับแนวทางหุ้นจีนจากหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางหุ้นจีน VIP เนาะ แนวทางของวันพฤหัสเนาะจ้า วันพฤหัสวันที่2เดือน10ตุลา2568จ้า สำหรับผล วันที่1จะสำหรับหุ้นจีน VIP ของเฮาจะลงแทนหุ้นจีนรอบปกติเนาะรอบปกติปิดไปหลายวันจะ ลงหุ้นจีนให้แทนจ้า ผลวันที่1สำหรับหุ้นจีน VIP รอบเช้าให้เด่น6กับ5รอบเช้าจ้ะสำหรับผลเข้ามา93440โอ้โห4บน4หลังกันเลยทีเดียวเนาะ3440ผ่านไปจากของเรามี50เข้ามา40สำหรับรอบบ่ายไฮเดน5กับ4ผลของรอบบ่ายจะ733ล่าง8 6 8 8 6เด่น6อยู่เสามาออกบ่ายเนาะมื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหรอบบ่ายกับมาสะเบิ่น33เลยเนาะ บน สำหรับวันที่2ตามรุ่นกันต่อจากมือแรกลูกหายมือแรกนี่ถือว่าบ่ผ่านพลาดไปวันที่2ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นเนาะจ้า แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณแล้วจะมีเข้าและก็มีรุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางให้เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักจังถามเนาะจ้าบ่มีตัวมักก็ สามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับจีน VIP รอบเช้ามื้อนี้ให้เด่น9กับ8วิ่งรูดจ้ะ สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่9 3 9 4 9 0 9 7 9 6สำหรับเด่น8 3 8 4 0 8 7 8 9ละกัน ว่าที่สิมาตัวเดิมเนาะ8 6เลขกระจายค่ะตัวประกบคู่มื้อนี้สำหรับเด่นรอบบ่ายหาย6กับ5จ้า6 9 6 3 6 4 0 6 7สำหรับเด่น5 9 3 5 7 5 8 5 4 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ สำหรับตัวเน้นรอบบ่ายเด่นหาเน้นหา3หา4เด่น6เน้น6 9 6 4รอบเช้าจะเด่น8เน้น8 0 8 4เด่น9รอบเช้าเน้น9 3 9 4สำหรับตัวเน้น เรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP แนวทางมื้อนี้ตามนี้เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวจอราคาเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยราคาเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเราจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงหายแต่สำหรับแนวทางที่ลงหายก็มีหลายแนวทางอยู่เนาะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นหางเสียงหุ้นจีนหุ้น ดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยแต่สำหรับ หุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะแนวทางค่ำคืนของที่1ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวสำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้ะสวัสดีจ้า